สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อปฏิบัติการที่ 2 ของ Microsoft Word นะครับ จากเดิมเนี่ยผมแสดงปฏิบัติการที่ 1 ให้ นักศึกษาดูแล้วนะครับ แต่ในเนื้อหาของปฏิบัติการที่2เนี่ยผมขอเปลี่ยนสักนิดหนึ่งนะครับ โดยที่ ผม บทที่ 1 ของผมจะเป็น 20 ที่เที่ยวอีสาน และในบทที่ 2ของผมจะเป็นเรื่อง จังหวัดมหาสารคามนะครับ อันนี้ก็ขอเปลี่ยนสักเล็กน้อยจากปฏิบัติการที่ 1 ที่แสดงให้ดูนั้นไม่ใช่ 2 เรื่องนี้นะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นเรื่องใหม่ ปฏิบัติการที่ 2 นี้เราจะมาพูดภายใต้ของ การใช้ตัวแบ่งหน้านะครับ แล้วก็การใส่หมายเลขหน้า จากนั้นเราจะไปพูดภายใต้ของ การสร้างสารบัญอัตโนมัติ เริ่มต้นเลยนะครับ จากที่นักศึกษาเห็น ปฏิบัติการที่ 1 เอกสารที่ผมโชว์ณปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเรายังไม่มี หมายเลขหน้ากำกับอยู่ นะครับ และในส่วนที่ผมแสดงให้เห็นในปฏิบัติการที่ 1 ก็คือว่าผมใช้ตัวแบ่งหน้าที่เรียกว่าตัวแบ่งหน้าธรรมดา มันจะอยู่ตรงบริเวณ รอยต่อของบทที่ 1 กับบทที่2นะครับ นี่คือตัวแบ่งหน้าธรรมดาที่เราทำไปแล้วในบทปฏิบัติการที่ 1 คราวนี้ ถ้า เรา ไม่ได้คลิกตัวนี้นะครับ ไม่ได้คลิกไอ้ตัวแสดงทั้งหมดนะครับ สมมุติว่าผมคลิกออก เราจะมองไม่เห็นนะครับว่ามันจะมีอะไรต่างๆอยู่ในนั้นนะครับ ดังนั้นถ้านักศึกษาจะทำในปฏิบัติการที่2เนี่ยผมก็แนะนำนะครับให้คลิกตัวนี้ไว้ก่อน เพราะว่าเราจะได้เห็นว่า แต่ละบรรทัดเราทำอะไรอยู่ และแต่ละตัวเราทำอะไรอยู่ ดังนั้น ในปฏิบัติการที่ 1 ที่นักศึกษาส่งมาให้ทางผมแล้วเนี่ยให้นักศึกษาใช้ปฏิบัติการที่ 2 โดยทำการ save as หรือนะครับหรือบันทึกเป็น แล้วเปลี่ยนซะให้เป็นปฏิบัติการที่ 2 เราใช้ตัวเดิมได้เลยนะครับ ผมเริ่มลงมือเลยนะ ผมก็มาที่ไฟล์นะครับแล้วผมก็คลิกบันทึกเป็น จากนั้น ผมก็เปลี่ยนนะครับจากปฏิบัติการที่ 1 ผมก็ ใช้เป็นปฏิบัติการ underscore 2นะครับหรือปฏิบัติการที่ขีดเส้นใต้นะครับแล้วก็เลข 2 จากนั้นผมก็ทำการบันทึก นะครับ เมื่อบันทึกแล้วเนี่ยผมก็จะได้ เป็นชื่อนะครับ จากตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นปฏิบัติการที่ 2 ดังนั้นเราจะใช้ตัวนี้ทำงานต่อนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เมื่อผมทำการบันทึกเป็น จากปฏิบัติการที่ 1 เป็นปฏิบัติการที่ 2 นะครับ จากนั้นผมก็เลื่อนมาอยู่ที่บทที่ 1 เพราะสิ่งที่ผมต้องการและวางแผนไว้ก็คือว่า ผมต้องการที่จะเอา สารบัญไว้ก่อนเนื้อหา และก็คำนำก่อนสารบัญ โอเคไหมครับ ผมจะวางแผนแบบนี้เนาะดังนั้นเอกสารของผมก็จะกลายเป็นคำนำสารบัญแล้วก็เป็นเนื้อหา จากนั้นแล้วผมก็จะใส่เลขหน้าแต่ละตัวเกิดขึ้น ผมก็ไปที่แทรก นะครับ ไปที่แทรก แทรกเสร็จแล้วผมก็แทรกหน้าเปล่า คลิกไปเลยครับ เมื่อผมแทรกหน้าเปล่าเสร็จแล้ว ผมเลื่อนขึ้นมา เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นคำว่าบทที่ 1 ตัวต่อมาเราจะเห็นตัวนี้เป็นบทที่ 2 ตัวต่อมาเราจะเห็นตัวนี้เป็นบทที่ 3 ไม่เป็นไรครับ เราทำการแก้ไขได้ วิธีการแก้ไขของผมก็คือ ผมก็จะเอาเมาส์ไปวางไว้ที่บทที่ 3 อันนี้ขึ้นอยู่กับงานของนักศึกษานะครับ สมมุติว่านักศึกษาไปวางไว้บทที่ 1 แล้วนักศึกษาทำการแทรกแล้วมันไม่เป็นเหมือนผม แก้ไขตามปกติ อันนี้เผอิญว่าพอผมแทรกแล้วเนี่ยมันไปโชว์เป็นบทที่ 1 บทที่ 2 แล้วเป็นบทที่ 3 แบบนี้ผมก็ทำการแก้ไข ตรงนี้ผมก็กด Shift Enter จากนั้นผมเลื่อนไปเป็นบทที่2นะครับ บทที่ 2 ตรงนี้ ผมก็เปลี่ยนมาก็มาที่หน้าแรก ผมก็เปลี่ยนมาเป็นปกติ นะครับ แล้วผมก็เลื่อนขึ้นไปอีก ผมมาบทที่ 1 ตรงนี้ ผมก็ backspace ขึ้นไปนะครับ แล้วผมก็เลือกตรงนี้เป็นปกติ ดังนั้นคำว่าบทที่ 1 ก็จะหายไป ในหน้าต่อมาบทที่ 2 ก็จะหายไป และ หน้าที่ 3 นะครับ ที่บอกว่าเป็นบทที่3เนี่ยก็จะกลายเป็นบทที่ 1 เหมือนเดิม เราก็จะใช้วิธีการแก้ไขแบบนี้ นะครับ ต่อมาครับ ผมทำอะไร ผมเลื่อนไปที่ หน้าแรกสุดของเราเลย ผมก็เลื่อนไปที่หน้าแรกสุดของเราเลยนะครับ จากนั้นผมก็พิมพ์คำว่าคำนำผมพิมพ์คำนำไว้ก่อนนะครับ แล้วผมก็ enter ลงมา เราอาจจะใส่รายละเอียดของคำนำอะไรลงไปก็ได้ แต่ณตอนนี้ผมยังไม่ใส่ ต่อมาผมเลื่อนมาหน้าที่2นะครับ หน้าที่ 2 ผมก็พิมพ์คำว่าสารบัญ แล้วผมก็ enter ลงมา ผมก็ยังไม่ใส่อะไร นะครับทำไมผมยังไม่ใส่รายละเอียดอะไร เพราะว่าผมจะสร้างให้มันเป็นอัตโนมัติ ดังนั้นสิ่งที่ผม enter ลงมาในบรรทัด จากคำว่าสารบัญเนี่ยให้มันเป็นกระพริบอยู่เนี่ย เพราะผมต้องการอะไรครับ ผมต้องการใส่รายละเอียดของสารบัญโดยที่ผมจะแทรกเป็นอัตโนมัติเข้าไป โอเคนะครับ จากนั้น ผมก็ทำการ แทรกเลขหน้า วิธีการก็คือผมก็ไปที่แทรกนะครับจากนั้นผมก็ไปที่อะไรครับไปที่หัวกระดาษ นะครับ บริเวณหัวกระดาษท้ายกระดาษมันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือหมายเลขหน้าผมก็ทำการคลิกมันลงมา แล้วผมก็เลือกว่าผมจะแทรกหมายเลขหน้าไว้ที่ไหน สมมุติว่าไว้ด้านบนมันก็โชว์ว่าจะไว้ด้านบน ด้านซ้ายมือไหมด้านบนตรงกลางไหมหรือด้านบนทางด้านขวามือไหมผมก็เลือกไว้ที่ด้านบนด้านขวามือ คราวนี้ไอ้เลขหน้าของนักศึกษานี่อาจจะเอาไว้ด้านล่างก็ได้นะครับไม่จำเป็นไว้เหมือนผมก็ได้แต่ขอให้แทรกให้เป็น เมื่อเราทำการแทรกเสร็จแล้วเราจะเห็นได้ว่านะครับมันจะมีเมนู ตัวใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับเมนูที่ชื่อว่าส่วนหัวและส่วนท้าย ตรงนี้แหละครับเอามาทำการแก้ไขต่างๆตามที่เราต้องการ คราวนี้เรามาเลื่อนดูหน้าแรกนะครับหน้าแรกที่เราไปก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นเลข1หน้าที่2ตรงนี้เป็นเลข2หน้าที่3ตรงนี้ก็จะเป็นบทเรากลับไปที่ หน้าที่2ของผมตรงสารบัญนะครับผมก็จะทำการไม่เปลี่ยนอะไรมันโดยที่ผมจะกดปิด เมื่อเรากดปิดเสร็จแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับ ตัวเลข มันก็จะอยู่โชว์ตำแหน่งตรงนี้ คราวนี้ ตัวเลขของเรา มันใช้ฟอนต์ที่ตามที่เราต้องการไหม อันนี้เราก็ต้องตามแก้ใช่ไหมครับ วิธีการเช็คเหมือนเดิมนะครับก็คือให้มา double click ตรงนี้ มันก็จะขึ้นเป็นส่วนหัวส่วนท้าย จากนั้นให้ไปคลิก เมนูที่หน้าแรกอีกครั้งหนึ่ง นะครับเมนูที่หน้าแรกอีกครั้งหนึ่ง ไปคลิกตรงสไตล์นะครับแล้วเลือกใช้สไตล์ ถ้าเลือกใช้สไตล์ถ้านักศึกษาบางคนเอาสไตล์ไปอยู่ที่ทางด้านขวามือมันก็จะโชว์แบบเหมือนของผม นะครับแต่ถ้าบางคนไหนที่อยู่แบบนี้ก็ปล่อยมันไปนะครับแล้วแต่นะครับอันนี้ผมไปไว้ที่ขวามือ จากนั้นเราจะเห็นได้ว่านะครับชื่อสไตล์มันจะเขียนว่าหัวกระดาษ ผมก็ต้องทำการปรับเปลี่ยนมัน จากนั้นผมทำการปรับเปลี่ยนเหมือน ปฏิบัติการที่1เลยก็คือคลิก เลือกสคริปต์ทั้งหมดจากนั้นผมเลือกฟอนต์เป็นไทยสารบัญ เสร็จแล้วผมเลือกเป็นขนาด 12 อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการกำหนดนะครับเช่น ถ้านักศึกษาบางคนทำเอกสารแล้วเขากำหนดว่าตัวเลขหน้าให้ใช้ฟอนต์อะไรขนาดเท่าไหร่ก็มาแก้ตรงนี้นะครับจากนั้นผมก็ตอบตกลง ฟอนต์ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนให้เป็นไทยสารบัญถ้าไม่มั่นใจก็กดนำไปใช้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคไหมครับแต่ปัญหาคือถ้าคุณเอาไปนำไปใช้คุณจะเห็นว่ามันจะมาชิดอยู่ริมด้านนี้ดังนั้นวิธีการปรับเปลี่ยนของคุณต้องมั่นใจนะครับว่าสิ่งที่คุณปรับเปลี่ยนคุณกำหนดแบบไหนผมขอกลับไปปรับเปลี่ยนใหม่เนาะเป็นสคริปต์ทั้งหมดเป็นไทยตรงนี้ผมก็ให้มันชิดด้านนี้แล้วผมก็ตอบตกลงใหม่ มันก็จะอยู่ด้านนี้ดังนั้นเมื่อผมเอานำไปใช้ มันก็จะอยู่ชิดด้านนี้เสมอนะครับ โอเค ได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ ดังนั้นเราเลื่อนมาดู หน้าที่2ก็เลข2ก็เป็นอะไรครับไทยสารบัญชิดด้านขวามือ ใช่ไหมครับหน้าที่3ก็เป็นเลข3เมื่อผมใช้เสร็จแล้วนะครับผมก็มาที่ส่วนหัวและส่วนท้ายแล้วผมก็ปิดมัน เราก็จะได้เลขหน้าเกิดขึ้นในส่วนคำนำนักศึกษาอาจจะพิมพ์อะไรก็ได้อันนี้พิมพ์ไปเลยนะครับต่อมา สิ่งที่เป็นจุดสังเกตอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า นักศึกษา ถ้าไปอ่านหนังสือนักศึกษาจะเห็นนะครับว่า หนังสือบางเล่มเนี่ย คำนำเนี่ยเขาจะไม่ใช้ตัวเลข เขาจะใช้เป็นกอไก่ สารบัญเป็นขอไข่ ใช่ไหมครับ แล้วเนื้อหาเราก็จะเป็น1 2 3ไปเรื่อยๆเขาทำยังไงวิธีการทำของเขาก็คือเขาจะไปแก้เลขหน้าแล้วเปลี่ยนให้เลขหน้าเป็นตัวหนังสือ แต่ถ้าเราแก้ไขเลขหน้านะครับ มันจะกระทบทั้งหมด ที่มันกระทบทั้งหมดก็เพราะว่าตัวแบ่งหน้าของเราเนี่ยมันเป็นตัวแบ่งหน้าที่ต่อเนื่องกัน ถ้าเราต้องการที่จะกำหนดคำนำสารบัญให้เป็นกอไก่ขอไข่ส่วนเนื้อหาให้เป็นตัวเลข วิธีการ นักศึกษาจะต้องเปลี่ยนตัวแบ่งหน้าระหว่างสารบัญกับอะไรครับเนื้อหาของเรา โดยใช้ตัวแบ่งหน้าที่เรียกว่าตัวแบ่งส่วน โอเคนะครับดังนั้นผมจะเลื่อนมาที่สารบัญ แล้วผมเห็นตัวแบ่งหน้า ตรงนี้นะครับผมจะลบทิ้ง เมื่อผมลบทิ้งบทที่1มันจะถูกเลื่อนขึ้นมานะครับจากนั้นผมทำอะไรครับผมไปที่เค้าโครง แล้วผมคลิกที่ตัวแบ่งหน้า จากนั้นผมเลือก หน้าถัดไป พอผมคลิกหน้าถัดไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวแบ่งหน้าของเราจากเดิมเนี่ยมันเป็นขีดเดียวผมเปิดเลื่อนขึ้นไปให้ดูนะครับเป็นขีดเดียวมันจะเขียนว่าตัวแบ่งหน้า มันจะเปลี่ยนเป็นอะไรครับมันจะเป็น2ขีดเนาะเราจะเขียนว่าตัวแบ่งส่วนวงเล็บหน้าถัดไป ดังนั้นผมก็จะเอาเมาส์มาคลิกวางไว้ข้างหน้าแล้วก็ enter ลงมาเพื่ออะไรครับเพื่อผมจะแทรก สิ่งต่างๆที่ผมอยากได้ลงไปในตัวนี้ เมื่อได้ตามแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้นักศึกษา double click ครับที่ตัวเลขได้เลยนะครับ ผมเลื่อนไปที่ คำนำผม double click ที่ตัวเลข เสร็จแล้วเนี่ยพอเราคลิกมันก็จะเกิดเมนูส่วนหัวส่วนท้ายอยู่ นะครับ เราไปที่อะไรครับ เราก็จะทำการแก้ไขเลขหน้าของเรา เราก็มาที่ เลขหน้า จากนั้นเราก็มาจัดรูปแบบของเลขหน้า คลิกไปเลยนะครับพอคลิกเสร็จแล้ว เราก็จะทำการแก้ไขตรงนี้ครับ เห็นไหมก็จะบอกว่ารูปแบบด้วยตัวเลข ผมเปลี่ยนเป็นรูปแบบด้วยตัวอักษรที่เป็นกอไก่ขอไข่ จากนั้นผมก็สามารถกำหนดว่าเริ่มต้นที่กอไก่แล้วตอบตกลง มันก็จะเปลี่ยนตัวนี้เป็นกอไก่ให้เรา เมื่อเราเลื่อนลงมาข้างล่าง ตัวนี้ก็จะเป็นขอไข่ พอเราเลื่อนลงมาที่เนื้อหา ตัวนี้จะเป็นเลข 3 เห็นไหมครับ เกิดจากอะไรครับ เกิดจากที่เราใช้ตัวแบ่งส่วน มันก็จะแบ่งส่วนว่าส่วนคำนำจนถึงสารบัญ ที่เรากำหนดไว้ว่าจะให้มันเป็นกอไก่ถึงขอไข่ มันก็เปลี่ยนตามให้เรา นะครับ พอมาถึงเนื้อหา เอ๊ะทำไมมาเปลี่ยนเป็นเนื้อหาแล้วทำไมยังเป็นตัวเลข และทำไมไม่ควรเป็นตัวเลขหนึ่ง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวเลขของมันเนี่ยมันนับตั้งแต่คำนำและสารบัญ คำนำยังเป็นเลขหนึ่งอยู่ในความหมายที่มันมองเห็น ส่วนสารบัญก็ยังเป็นเลขก็เป็นหน้าที่2อยู่ เพราะฉะนั้นพอมาถึงหน้าของตัวมันเอง มันก็มองว่าตัวมันเป็นหน้าที่3 ดังนั้นถ้าเราจะแก้เป็นเลข 1 เราก็มา double click นะครับ ตรงนี้แล้วก็มาที่เลขหน้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คลิก จัดรูปแบบเลขหน้า แล้วกำหนดให้เป็นอะไรครับกำหนดเริ่มต้นที่ 1 แล้วก็ตอบตกลง มันก็จะเปลี่ยนตัวนี้เป็นเลข 1 ถามว่ามีผลกระทบที่คำนำและสารบัญไหม เราก็เลื่อนขึ้นไปดูนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปดู เลื่อนขึ้นไปดู จะเห็นได้ว่าไม่มีผลกระทบ ของคำนำ ไม่มีผลกระทบของสารบัญที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเรากำหนดตัวนี้เป็น 1 หน้าต่อไปก็จะเป็นเลข 2 หน้าต่อไปก็จะเป็นเลข 3นะครับ หน้าต่อไปก็จะเป็นเลข 3 นี่คือการใช้ตัวแบ่งหน้าและการกำหนดเลขหน้าได้ นะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำอะไรครับ เราจะมาทำการเปลี่ยนหัวเรื่องสักเล็กน้อย ผมไปที่คำนำนะครับ ผมขอเลื่อนไปที่คำนำกลับมาที่คำนำนะครับ ผมขอปิดตัวนี้ก่อนเนาะกลับมาที่คำนำนะครับ จะเห็นได้ว่าคำนำของเราเนี่ยเรากำหนดสไตล์เป็นปกติ ผมอยากจะเปลี่ยนหัวตัวนี้ให้เปลี่ยนเป็น ตัวอื่น ผมก็ทำการคลิก ทำเหมือนกับอะไรครับทำเหมือนกับปฏิบัติการที่ 1 ของเรานั่นแหละ คราวนี้พอผมกำหนดเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บ นะครับ ผมก็จะกำหนด เปลี่ยนเป็นอะไรครับผมเลือกเป็น ชื่อเรื่องแล้วกัน นะครับผมกำหนดเป็นชื่อเรื่องแล้วกันพอผมกำหนดเป็นชื่อเรื่องผมก็ปรับเปลี่ยนมัน จากนั้นผมก็เลือกอะไรครับสคริปต์ทั้งหมดผมเลือกเป็นไทยสารบัญผมเลือกเป็นฟอนต์สักขนาด20เป็นตัวหนาให้อยู่ตรงกลาง และอันนี้เป็นอัตโนมัติอยู่แล้วผมก็ตอบตกลง ผมก็จะได้คำนำที่ใช้สไตล์ ชื่อเรื่อง นักศึกษาอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะอันนี้ผมกำหนดคร่าวๆแล้วกันว่าเป็นชื่อเรื่องนะครับ จากนั้นผมมากำหนดที่สารบัญเหมือนกันกำหนดตรงนี้ก็ให้เป็นชื่อเรื่องเหมือนกัน โอเคไหมครับทำไมผมกำหนดตรงนี้เพราะว่า เดี๋ยวผมจะแทรกสารบัญเข้าไปเราจะใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวในการทำงานของเรานะครับเพื่อจะกลับบอกว่าคำนำมันอยู่หน้ากอสารบัญอยู่หน้าขออย่างนี้เป็นต้น นะครับ โอเคนะครับมาถึงตรงนี้แล้ว เราจะเริ่มเข้าสู่ของการแทรกสารบัญวิธีการนะครับเราก็ไปที่อะไรครับ ไปที่อ้างอิง นะครับไปที่อ้างอิงจากนั้นเราจะเห็นตรงนี้นะครับที่เขียนว่าสารบัญ ผมก็ทำการคลิก ตรงมุมล่างนะครับแล้วผมก็เลือกกำหนดสารบัญเองผมจะไม่เลือก สารบัญที่เขามีมาให้ผมจะเลือกกำหนดสารบัญเองผมคลิก เมื่อผมคลิกเสร็จแล้ว นักศึกษาจะเห็นได้ว่านะครับ Layout ตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่าหัวเรื่อง1หัวเรื่อง2หัวเรื่อง3และตัวอย่างตรงนี้นะครับก็จะโชว์เป็นหัวเรื่อง1หัวเรื่อง2หัวเรื่อง3หมายความว่ายังไงครับ ในปฏิบัติการที่1เรากำหนดหัวเรื่อง1ไว้หัวเรื่อง2หัวเรื่อง3ไว้ หัวเรื่อง1เราให้เป็นบทที่หัวเรื่อง2ให้เป็น หัวข้อในบทนั้นๆแล้วก็ย่อยลงไปเป็นหัวเรื่อง3หัวเรื่อง4ไล่ไปเรื่อยๆตรงนี้แหละ ที่เราสร้างมาเพื่อเอามาใช้ทำสารบัญด้วย นะครับ จากนั้นเรามาดู มันจะบอกอะไรครับแสดงเลขหน้าทำเครื่องหมายถูกแต่ถ้าเราเอาออกเลขหน้าจะหายไป โอเคไหมครับทำเครื่องหมายถูก ตรงหมายเลขหน้าให้ชิดขวาและมีการเชื่อมโยงของเส้นเราก็สามารถปรับเปลี่ยนเส้นที่เราต้องการได้ ต่อมาครับรูปแบบ เราจะเอารูปแบบอะไรเราสามารถเลือกได้ว่าเราเลือกคลาสสิก เราเลือก อะไรครับ เด่นเฉพาะหน้าแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับแต่ตอนนี้ผมเอาเลือกจากเทมเพลต แบบปกติก่อน ต่อมาครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นการแสดงลำดับ ถ้านักศึกษาสร้าง รายการหลายระดับไปที่ 9 ระดับ นักศึกษาอยากจะโชว์ทั้งหมด 9 ระดับ นักศึกษาก็มาเปลี่ยนตรงนี้ให้มันโชว์ทั้ง 9 ระดับ แต่ถ้านักศึกษาบอกว่างานออกแบบของเราทำแค่ 4 ระดับ นักศึกษาก็มาเพิ่มตรงนี้เป็น 4 ระดับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเปลี่ยนเป็น 4 ระดับ 4 ระดับมันก็จะโชว์หัวเรื่องมันก็จะโชว์ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือบอก 4 ระดับให้ ต่อมาครับ เราบอกคำนำเป็นชื่อเรื่องใช่ไหมครับ เราบอกอะไรครับ เราบอกสารบัญเป็นชื่อเรื่อง มันไม่ปรากฏอยู่ในนี้เลย เห็นไหมครับ มันไม่ปรากฏอยู่ในนี้เลย มันไม่มาปรากฏอยู่ในนี้เลย มันปรากฏแค่หัวเรื่อง 1 2 3 แล้วเราจะเอาคำนำสารบัญ ที่เรากำหนดเป็น ชื่อเรื่องไปไว้ตรงไหน วิธีการครับ มันจะมีตรงนี้ครับที่ชื่อว่าตัวเลือก ให้คลิกตัวเลือก เมื่อคลิกตัวเลือกเสร็จแล้ว มันจะมีบอกครับว่าชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้ หัวกระดาษปกติอะไรอยู่ตรงนี้หมด ดังนั้นผมก็เอาเมาส์ไปคลิก ตรงชื่อเรื่อง ผมอยากให้ชื่อเรื่อง ของเราหรือคำนำสารบัญเนี่ยมันอยู่ในระดับเลเวลของหัวเรื่องที่ 1 ดังนั้น ผมก็จะทำการใส่ เลข 1 ลงไปนะครับ ใส่เลข 1 ลงไป เมื่อผมใส่เลข 1 ลงไป มันก็จะทำเครื่องหมายถูกที่ชื่อเรื่อง ดังนั้นระดับของชื่อเรื่องและหัวเรื่องจะเป็นระดับเดียวกัน ผมตอบตกลงครับ เมื่อผมตอบตกลงจะเห็นได้ว่านะครับ จะมีชื่อเรื่องปรากฏอยู่ ให้นักศึกษาเช็ครายละเอียดตรงนี้ให้ดีๆก่อนนะครับ จากนั้นเมื่อนักศึกษาโอเคมันทั้งหมด หรือเช็คแล้วฉันอยากได้แบบนี้ ตามที่ฉันต้องการก็ตอบตกลง เมื่อตอบตกลงเสร็จแล้วนะครับ นักศึกษาจะเห็นนะครับ สารบัญอัตโนมัติเราก็จะปรากฏเป็นอะไรครับคำนำ หน้ากอสารบัญหน้าขอ บทที่ 1 20 ที่เที่ยวอีสานอยู่หน้า 1 และไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงบทที่ 2 จังหวัดมหาสารคามอยู่หน้า 5 เห็นไหมครับ ดังนั้นนักศึกษาไม่จำเป็นจะต้องพิมพ์แล้วก็จุดๆๆๆนะครับ นักศึกษาสามารถแทรกสารบัญได้เลย ต่อมาครับ เราจะเห็นได้ว่าฟอนต์ ของสารบัญเรามันไม่ใช่เป็นไทยสารบัญ ผมขอเอาเมาส์ไปคลิกที่หน้าแรกก่อนนะครับ แล้วผมจะไล่ดู วิธีการเช็คนะครับ ไม่ห้ามเอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้นะ เพราะเดี๋ยวมันจะกระโดดไปกระโดดมาเอาวางไว้ที่หลังสารบัญแล้วก็ใช้ลูกศรเลื่อนเอา เมื่อเอาใช้ลูกศรเลื่อนเอา นักศึกษาจะเห็นนะครับว่า พอมันมาเกิดตรงนี้มันจะเขียนว่าสารบัญ1เห็นไหมครับสารบัญ1 ถ้านักศึกษาเอาเมาส์เลื่อนไปอีกนะครับไม่ใช่ดิเอาลูกศรเลื่อนลงไปนะครับมันก็จะเปลี่ยน นะครับมันก็จะเปลี่ยน ตรงนี้ก็จะเป็นสารบัญ2ตรงนี้เป็นสารบัญ1ตรงนี้เป็นสารบัญ1เห็นไหมครับดังนั้นในระดับหัวเรื่องที่2มันก็จะเป็นสารบัญ2ในเรื่องหัวเรื่องที่3ก็จะเป็นสารบัญ3ดังนั้น ถ้านักศึกษากำหนดระดับมัน4ระดับนักศึกษาก็ต้องไปเปลี่ยนสารบัญทั้ง4ระดับ ด้วยนะครับอันนี้ผมก็จะเริ่มที่สารบัญ1ก่อนผมก็คลิกที่ปรับเปลี่ยน ผมก็เลือกอะไรครับเป็นสคริปต์ทั้งหมดจากนั้นผมเลือกเป็นไทยสารบัญกำหนดฟอนต์เป็นขนาด16ตอบตกลง นะครับมันก็จะไปแก้อะไรครับสารบัญ1ทั้งหมด ต่อมาผมไปแก้อะไรครับ ผมก็จะมาแก้ที่สารบัญ2ผมก็คลิกปรับเปลี่ยนเลือกอะไรครับสคริปต์ทั้งหมด เลือกเป็นไทยสารบัญ ฟอนต์ขนาด16เมื่อได้แล้วผมก็คลิกตกลง เห็นไหมครับจะเห็นได้ว่าตัวหนังสือของเราก็เปลี่ยนตามอะไรครับตามที่กำหนดแต่ยังไม่จบใช่ไหมครับเนื่องจากเรามี3ระดับ ผมก็มาคลิก ตำแหน่งตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อให้มันโชว์เป็นสารบัญ3ผมก็ปรับเปลี่ยน ก็เลือก สคริปต์ทั้งหมดเป็นไทยสารบัญเลือกเป็นฟอนต์ขนาด16แล้วก็ตอบตกลง มันก็จะเปลี่ยนให้เราทั้งหมด นะครับมันก็จะเปลี่ยนให้เราทั้งหมดเราก็จะได้อะไรครับเราก็จะได้สารบัญเป็นฟอนต์เดียวกันทั้งหมด เห็นไหมครับเราก็จะได้เป็นฟอนต์เดียวกันทั้งหมด ตามที่เราต้องการ ดังนั้นปฏิบัติการที่2ก็ให้นักศึกษาทำแค่นี้ โอเคนะครับดังนั้นปฏิบัติการที่2ของผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ